สวัสดีครับวันนี้บุญเลิศประกันภัยนะครับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมมีสาระความรู้ดีๆนะครับมาฝากกับท่านนะครับในเรื่องของทุนประกันภัยรถยนต์นะครับ ว่ามันมีความสัมพันธ์กับเบี้ยประกันภัยอย่างไรแล้วเราจะเลือกทุนประกันในราคาทุนประกันที่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับจึงจะคุ้มค่ากับรถที่เราใช้อยู่นะครับวันนี้มาชมรายละเอียดกันครับ ครับทุนประกันภัยก็คือค่าสินไหมที่บริษัทประกันภัยนะครับจะจ่ายให้แก่ผู้เอาประกันภัยรถยนต์นะครับกรณีที่รถยนต์เกิดความเสียหายนะครับไม่ว่าจะเกิดความเสียหายบางส่วนนะครับหรือว่ากรณีที่เสียหายจนไม่สามารถซ่อมแซมได้นะครับซึ่งก็จะเป็นจะต้องขายซากรถยนต์คันนั้นไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทุนประกันที่บริษัทประกันก็จะชดใช้ค่าสินไหมให้แก่ผู้เอาประกันนะครับโดยสรุปก็คือทุนประกันก็คือวงเงินที่บริษัทประกันภัยนะครับ สัญญาว่าจะให้ คุ้มครองความเสียหายนะครับของรถยนต์คันที่เอาประกันภัยนะครับในกรณีที่รถยนต์เกิดอุบัติเหตุนะครับหรือเกิดสูญหายหรือไฟไหม้นะครับตามประเภทของประกันรถที่เราได้ทำไว้กับบริษัทประกันนะครับโดยเงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์ที่ระบุไว้ว่ารถคันนั้นมีทุนประกันความเสียหายจำนวนเท่าไหร่นะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขนั้นๆนะครับไม่ว่าประกันจะเป็นประเภท1ประเภท2บวกหรือประเภท3บวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ทุนประกันนะครับ การคำนวณทุนประกันภัยรถยนต์นะครับมีการคำนวณอย่างไรนะครับโดยส่วนมากนะครับบริษัท ที่ รับประกันภัยนะครับก็จะคำนวณทุนการประกันนะครับโดยรถยนต์ใหม่นะครับก็จะตีราคาทุนประกันอยู่ที่ 80% ของราคารถยนต์นะครับอย่างเช่นถ้าเราออกรถยนต์มาในราคา1ล้านบาทนะครับทุนประกันรถยนต์สูงสุดที่ทำได้ก็จะอยู่ถึงประมาณ 80 ถึงไม่เกิน 85% นะครับสมมุติว่าบริษัทประกันภัยให้ทุนประกันสูงสุดอยู่ที่ 800,000 บาทนะครับ ก็ รถยนต์คันนั้นนะครับหากเกิดความเสียหายทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีไฟไหม้หรือสูญหายนะครับ หากทำประกันที่มีเงื่อนไขการรับประกันความสูญหายหรือว่ากรณีไฟไหม้นะครับก็จะสามารถเคลมประกันได้สูงสุดในราคา 800,000 บาทที่เราทำทุนประกันไว้นะครับ ส่วนกรณีรถเก่านะครับก็จะประเมินราคาทุนประกันตามราคากลางนะครับซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของกรมการขนส่งนะครับซึ่งในการคำนวณทุนประกันจะมากหรือน้อยนะครับก็จะขึ้นอยู่กับปีที่จดทะเบียนนะครับแล้วก็ปี ที่ รุ่นของรถนะครับหรือว่ายี่ห้อของรถนะครับแล้วก็จำนวนขนาด CC นะครับซึ่งก็จะเป็นการคำนวณราคากลางแล้วก็จะคำนวณถึงการคิดเบี้ยประกันภัย ตามราคาทุนประกันนะครับครับทั้งนี้ทุนประกันภัยของรถยนต์นะครับก็จะลดลง ปีละประมาณ 10% นะครับเนื่องจากรถยนต์มีสภาพที่ มีความเก่านะครับแล้วก็มีความเสื่อมสภาพของรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นมูลค่าของรถยนต์ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับซึ่งบริษัทประกันภัยก็จะใช้ฐานในการคิดทุนประกันที่จะลดลงประมาณปีละ 10% นะครับเพราะฉะนั้น นะครับทุนประกันก็จะมีความสัมพันธ์กับเบี้ยประกันภัยนะครับสำหรับรถป้ายแดงนะครับก็คือรถที่เพิ่งออกมานะครับหรือว่ารถที่ใช้ได้ไม่นานนะครับก็จะแนะนำให้ใช้ ทุนประกันที่ เทียบเท่ากับรถใหม่แล้วก็ลดลงปีละ 10% นะครับตามมูลค่าของรถนะครับเพราะว่าจะทำให้เวลาการซ่อมนะครับหรือว่าการเคลมนะครับเราก็สามารถเคลมได้ในวงเงินคุ้มครองความเสียหาย หรือว่าค่าสินไหมทดแทนที่บริษัทประกันจะจ่ายให้เรานะครับก็จะคุ้มนะครับ ก็จะต้องมีการชำระค่าเบี้ยประกันที่สูงนิดนึงนะครับแต่ความคุ้มครองก็จะคุ้มส่วนรถที่มีการใช้มานานนะครับก็อาจจะมีการลด ทุนประกันลงนะครับอาจจะเป็น 100,000 หรือ 200,000 นะครับหากรถที่ใช้มานานนะครับก็สามารถเลือกทุนประกันได้ให้ เหมาะสมนะครับซึ่งเมื่อทุนประกันลดลงนะครับก็จะทำให้เบี้ยประกันเรา ลดลงตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกทุนประกันนะครับเราก็ ควรเลือกให้เหมาะสมนะครับแล้วก็จะทำให้เราสามารถประหยัดเบี้ยประกันภัยได้นะครับแล้วก็คุ้มครองรถของเรา ได้อย่างดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสาระดีๆนะครับในเรื่องของการคิดทุนประกันภัยแล้วก็เบี้ยประกันภัยนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผู้เอาประกันภัยก็สามารถเลือกทุนประกันได้ตามความต้องการของตนเองนะครับแต่ไม่แนะนำให้ทำทุนประกันที่สูงกว่ามูลค่ารถนะครับเพราะว่าจะทำให้เรารับผิดชอบ จะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันที่สูงนะครับแล้วเวลาเกิดเหตุนะครับบริษัทประกันภัยก็จะจ่าย ค่าสินไหมทดแทนหรือว่าค่าเคลมให้ตามมูลค่ารถที่เป็นจริงนะครับอันนี้ก็จะเป็น สาระดีๆนะครับจากบุญเลิศประกันภัยนะครับก็ฝาก ท่านใดที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับบุญเลิศประกันภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ